คิดว่าพวกเธอจะเข้ามาอยู่ยังไงนะฮะ เข้ามาอยู่ยังไง หืม เข้ามาได้ยังไงเนี่ย หืม ดูที่เนี่ย ดูอีกช่องหนึ่งสิ มันจะเกินไปไหมพวกเองเนี่ย มาอยู่ใต้เตียงฉันเนี่ยนะ ดูสิ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมี มาอยู่ยังไงเนี่ยโอ้โห พระเจ้าจอร์จ นี่คืออะไรคะ อือหือ ที่เก็บสมบัติฉันนี่เอง แม่เองอยู่ไหน หืม ตายแล้ว เองเข้ามาอยู่กันยังไงเนี่ย อยู่ในกระเป๋าฉันหรือเปล่าเนี่ย หืม ตายตาย พระเจ้าจอร์จ อยู่ใต้เตียงฉันเนี่ยนะ คิดได้ยังไง พาลูกมาอยู่ คิดได้ยังไง หืม หืม